พูดกันตรงๆแล้วทำไมมีอะไรพลิกผันผิดคาดไปจากกระแสข่าวที่นักข่าวต่างประเทศละเลงกันในหน้าสื่อเลี้ยงกระแสกันมานานแถมยังมีตาประทับ Here We Go จากโรมาโน่อีกเชื่อว่าอีกไม่ช้าไม่นานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้เปิดตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ที่ชื่ออังเดโอนาน่าสักทีนะครับหลังแยกทางกับดาบิด เดเคอาในแบบที่ไม่ถูกใจด้อมนะเดมากเท่าไหร่กระแสเรื่องแนวทางการเล่นของผู้รักษาประตูก็ถูกหยิบออกมาพูดถึงกันอีกครั้งว่าสรุปแล้วคนทำหน้าที่เฝ้าเสามันจำเป็นต้องใช้เท้าเล่นบอลได้ดีมากขนาดนั้นเลยหรือกับอีกหนึ่งคำถามตัวโตยิ่งกว่านั่นคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอังเดโอนาน่าจะเป็นคนที่ใช่ในการมาแทนตำแหน่งของดาบิด เดเคอาในทีมปีศาจแดงยุคสมัยของเอริกเทนฮากจริงๆว่ากันตามตรงแล้วคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่คงไม่มีใครให้คำตอบได้ทันทีทันใดเพราะมันเป็นเงื่อนไขเวลาที่รอการพิสูจน์แต่ในทางการวิเคราะห์นั้นมันก็มีหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจชวนให้คิดและเชื่อตามว่าอังเดโอนาน่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาถมช่องว่างแนวทางการเล่นที่เอริกเทนฮากกำลังสร้างขึ้นอยู่ย้อนไปกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีบทความที่น่าสนใจซึ่งเดลิติกทำออกมาเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลที่ว่าทำไมอังเดโอนาน่าจะเป็นการย้ายทีมที่สมบูรณ์แบบสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอริกเทนฮากโดยผู้เขียนบทความชิ้นดังกล่าวชื่อแมตต์พิทโดสกี้มีดีกรีเป็นโค้ชและก็อดีตผู้รักษาประตูอาชีพที่เล่นฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาบทความพยายามชี้นำชัดเจนว่าแม้ดาบิด เดเคอาจะยอดเยี่ยมมากเพียงใดกับผลงาน clean sheet 17 จาก 38 เกมลีกจนก้าวไปคว้าถุงมือทองคำแต่มันก็ไม่อาจลบข้อเท็จจริงที่บอกว่าถ้ายูไนเต็ดอยากก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นพวกเขาควรต้องหาคนมาทำหน้าที่คนเฝ้าเสาใหม่เนื่องจากแนวทางที่เอริกเทนฮากอยากให้ทีมมุ่งไปถึงนั้นคือแนวทางที่ผู้รักษาประตูต้องเล่นบอลจากแดนหลังได้เป็นธรรมชาติมากกว่าที่เดเคอาเป็นณเวลานั้นอันหมายถึงณเวลาที่บทความถูกเผยแพร่ปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับผู้รักษาประตูหลายคนทั้งบาร์ตแวร์บูเกนดาบิดลายาดิโอโกคอสตารวมถึงอังเดโอนาน่าซึ่งจุดนี้ผู้เขียนบทความระบุชัดเลยว่าชื่อที่เข้าท่ามากที่สุดสำหรับในมุมของเขานั่นคืออังเดโอนาน่าพร้อมระบุเหตุผลว่านับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามารับงานกับปีศาจแดงเขาแสดงออกชัดเจนว่าแนวทางฟุตบอลของเขาคือแนวทางฟุตบอลหัวก้าวหน้าที่อยากนำเอารูปแบบการเล่นแบบเชิงรุกมาเป็นแนวทางหลักของสโมสรดังนั้นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเล่นบอลได้มั่นคงยังไงก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบเนื่องจากมันหมายถึงความต่อเนื่องในการครองบอลอย่างเข้มข้นของทีมต่อมาคือเหตุผลเรื่องของการที่เอริกเทนฮากรู้จักอังเดโอนาน่าดีเพราะพวกเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนที่อาแจกดังนั้นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันอะไรนั้นให้ปัดตกได้เลยเช่นเดียวกับเรื่องของอุปนิสัยส่วนตัวที่อังเดโอนาน่าถูกวิจารณ์ค่อนข้างมากว่าเป็นพวกอินดี้ทำตามใจตัวเองไม่ค่อยแคร์ใครถูกเปรียบเป็นเหมือนระเบิดเวลาในห้องแต่งตัวดีๆลูกหนึ่งที่พร้อมระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ได้หากแต่ลึกลงไปกรณีในอดีตที่เขาเคยหักกับริโก้แบซงกุนซือของทีมชาติแคเมรูนนั้นพิจารณาดีๆแล้วมันเกิดจากการที่โอนาน่ามีธรรมชาติที่อยากมีส่วนร่วมกับเกมของทีมมากกว่าที่แท็กติกของริโก้แบซงอนุญาตให้ทำฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาแน่นอนในเมื่อเอริกเทนฮากชัดเจนว่าเขาต้องการให้ผู้รักษาประตูของเขาเป็นมากกว่าผู้รักษาประตูและมันการันตีแน่นอนว่าโอนาน่าจะมีส่วนร่วมในระบบที่เอริกเทนฮากตั้งใจสร้างมากกว่าในชุดทีมชาติแคเมรูนอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะเดียวกันกับปัญหาเรื่องส่วนตัวที่เคยเกิดขึ้นอย่างการตรวจสอบสารกระตุ้นไม่ผ่านจนถูกแบนจากการเล่นฟุตบอลไปเกือบปีว่ากันตามหลักแล้วถ้าเราอิงจากคำพูดของโอนาน่าที่ชี้แจงออกมาจะพบว่ามันคือความบกพร่องโดยสุจริตเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการไม่สบายจึงไปหยิบยาของภรรยามาทานโดยหารู้ไม่ว่าในตัวยานั้นมีสารประกอบต้องห้ามอยู่จึงทำให้เขาตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านไม่ว่าข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงแต่เรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วฉะนั้นจึงไม่ใช่สาระสำคัญมากมายที่จะนำมาพิจารณาว่าโอนาน่าเป็นพวกมีปัญหาจึงเท่ากับยกประโยชน์นี้ให้กับเขาไปย้อนกลับมาที่บทความของดีเลติกกันต่อแมตต์พิดโดสกี้ได้เล่าถึงเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งล่าสุดที่ถึงแม้อินเตอร์มิลานจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก็จริงแต่ในสายตาของเขานั้นเกมดังกล่าวคือเกมที่อังเดโอนาน่าประกาศชัยชนะให้กับผู้รักษาประตูในแนวทางที่เขาเป็นให้โลกได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้รักษาประตูในแบบของเขานั้นมีอิทธิพลต่อเกมได้มากขนาดไหนและสามารถจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมที่ดูเป็นรองให้สามารถเล่นได้สูสีกับทีมที่มีแฮนดิแคปเหนือกว่าได้อย่างไรเกมนั้นโอนาน่ายังพิสูจน์คำพูดของเป๊ปที่เคยพูดถึงเอาไว้ด้วยว่าการต้องเล่นกับทีมที่มีผู้รักษาประตูที่เก่งในด้านการตั้งบอลจากแดนหลังนั้นมันยากลำบากมากขนาดไหนเพราะช่วงเริ่มเกมที่ผู้เล่นแมนซิตี้พยายามจะเล่นในแนวทางก้าวหน้าคือการบีบพื้นที่ pressing เข้าใส่เร็วแต่ทุกอย่างไม่ประสบผลเพราะอังเดโอนาน่าไม่ได้แสดงความตื่นตระหนกกับการถูก press แถมยังสามารถออกบอลขึ้นหน้าได้อย่างแม่นยำจนอินเตอร์มิลานสามารถตั้งเกมใส่ซิตี้ได้ตลอดมีส่วนทำให้พอเกมผ่านไประยะหนึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาจึงสั่งให้ลูกทีมถอนการ pressing ลงมาเกียร์หนึ่งและเปลี่ยนเป็นการ pressing ตามจังหวะที่เหมาะสมมากกว่านั่นเพราะยิ่งคุณ press ใส่โอนาน่าแล้ว press ไล่ไม่จนมันไม่ใช่แค่คุณจะถูกโจมตีดัดหลังหากแต่ยังเสียพลังงานของตัวคุณเองไปกับสิ่งที่ไม่เกิดผลไปพร้อมกันในตัวด้วยนั่นเองครับแต่ก็มีจุดที่น่าสนใจจากเนื้อหาในบทความซึ่งเขียนเล่าถึงคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกี่ยวกับที่เขามองจุดอ่อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อนเอาไว้ว่ามันอยู่ที่ประสิทธิภาพในการเก็บบอลและกดดันคู่ต่อสู้ให้สม่ำเสมอซึ่งจะต่างกับแนวบนของอินเตอร์มิลานที่เชื่อมประสานกับการเล่นของอังเดโอนาน่าพูดง่ายๆคือแดนบนของอินเตอร์มิลานสามารถเก็บบอลที่มาจากเท้าของโอนาน่าได้จุดนี้คือความน่าสนใจที่บทความทิ้งปริศนาเอาไว้ว่าแล้วแดนบนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเล่นให้สอดคล้องกับแนวทางการเล่นของโอนาน่าได้เหมือนกับที่เอดินเชโก เลาตาโรมาติเนสและโรเมลูลูกากูได้หรือเปล่าต่อมาแมตต์พิดโดสกี้ก็ร่ายยาวถึงคุณสมบัติการเล่นของโอนาน่าว่ามีการครองบอลกับเท้าที่มั่นคงควบคุมรัศมีการจ่ายบอลในพื้นที่แคบได้ดีไม่วิตกกับการผ่านบอลของตัวเองว่าจะพลาดหรือไม่ส่งบอลยาวแม่นยำเช่นเดียวกับบอลสั้นมีส่วนมากที่ทำให้อินเตอร์มิลานครองบอลได้เหนือกว่าคู่ต่อสู้ในหลายเกมฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะแนวทางที่เขาเล่นนั้นคือการเชื้อเชิญให้คู่ต่อสู้ต้องอยากเข้าหาซึ่งเมื่อเข้าหามาแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างเกิดขึ้นจุดนี้ถูกนำเอาไปเปรียบกับดาบิด เดเคอาว่าแตกต่างสิ้นเชิงเนื่องจาก DKR เป็นผู้รักษาประตูที่ยึดโยงกับแนวรับมากไปและใช้เวลาส่วนใหญ่กับลูกบอลที่เท้าในกรอบเขตโทษตัวเองมากกว่าบอลเท้าเป็นเพียงแค่การออกบอลสั้นๆง่ายๆส่วนบอลยาวก็ค่อนข้างขาดความแม่นยำซึ่งโดยมากก็นำไปสู่การเตะที่เหมือนขึ้นบอลให้คู่แข่งเอากลับมากดดันต่อ ขณะที่โอนาน่าไม่ได้เล่นบอลที่เท้าแค่ในกรอบเขตโทษตัวเอง แต่เขานำมันออกมานอกกรอบเขตโทษ และยืนในพื้นที่ของเซนเตอร์ตัวกลางทำให้ผังการยืนของผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์สามารถถ่างกว้างแล้วก็ดันฟูลแบ็กให้สูงขึ้น เพื่อสร้างตัวเลือกที่น่ากลัวต่อพื้นที่ของคู่แข่งมากขึ้น พร้อมกันนี้การยืนตำแหน่งสูงของโอนาน่าและเขาสามารถที่จะไม่เสียความนิ่งสงบในการครอบครอง ยังส่งผลให้กองกลางของทีมเคลื่อนตัวผ่านแนวกดดันแรกของคู่แข่งได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะแนวกดดันแรกของคู่ต่อสู้ที่เล่นแนวทาง pressing จะต้องลุมขยับเข้าไปหาโอนาน่ามากกว่าเดิม นั่นเท่ากับนิยามง่ายๆ คือ การมีอังเดโอนาน่าสร้างความได้เปรียบด้านพื้นที่การเล่นในตำแหน่งต่อตำแหน่ง อีกทั้งยัง overload ผู้เล่นริมเส้นให้จู่โจมในยุทธวิธีที่คาดไม่ถึง ซึ่งจุดนี้ค่อนข้างจะสอดรับกับบริบทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีผู้เล่นด้านกว้างที่มีความอันตรายเรื่องความเร็ว ทั้งมาคาแรชฟอร์ดและอันโตนีเช่นเดียวกับมิดฟิลด์ที่เป็นสายทะลวงลายแนวรับ อย่างเช่นในรายของเมสันเมาส์กับบรูโน่เฟรนันเดสก็จะได้รับประโยชน์มหาศาลมากๆ จากการมีอังเดโอนาน่าเป็นตัวเปิดเกมจากแดนหลังให้ สุดท้ายแมตต์พิดโดสกี้ปิดท้ายบทความว่าหลายอย่างจากเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างอินเตอร์มิลานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมผู้รักษาประตูในประเภทที่อังเดโอนาน่าเป็นนั้น จึงถูกมองว่าสมบูรณ์กับฟุตบอลสมัยใหม่มากกว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นของดาบิดเดเคอาและเป็นเหตุผลว่าทำไมประเภทของผู้รักษาประตูที่โอนาน่าเป็น จะสามารถสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากระบบของเอริกเทนฮากที่กำลังสร้างให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต่อให้พูดกันแบบไม่เข้าข้างมากที่สุดยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชุดทักษะที่โอนาน่ามีนั้นครอบคลุมหลากหลายกว่า และจะช่วยให้ระบบของเอริกเทนฮากทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเอริกเทนฮากจึงอาจหาญมากพอจะไม่ไปต่อกับดาบิดเดเคอาแต่เลือกจะเดินหน้าตามความเชื่อด้านฟุตบอลของเขาต่อไปด้วยการล่าลายเซ็นของโอนาน่าอดีตลูกน้องเก่าของเขาที่อาแจกให้มาเปิดตำนานกันใหม่ในชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ